สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะแกงป่าปลาดุกใบชะพลูค่ะ ก็มีพริกแกงกับน้ำละลายให้หอม พอหอมแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป <coughs> ผัดให้หอม แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ แกงป่าเราจะไม่ใส่น้ำมัน เราจะใส่ แต่น้ำเปล่าๆ พอผัด พริกแกงกับปลาดุกหอมแล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปเท่าที่เราพอใจอ่ะ น้ำเยอะน้ำน้อยอะไรก็ตามใจชอบเลย ต่อจากนั้น ก็ปรุงรสเลย ปรุงรสด้วย น้ำปลา ผงชูรส น้ำมันหอยแค่นั้นแหละ ชิมดูรสชาติที่เราต้องการ พอรสชาติได้แล้วก็ ปล่อยให้ปลาสุก พอปลาสุกแล้ว ต่อจากนั้นเราก็ ใส่ใบชะพลู กับพริกชี้ฟ้าแดงลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หอมมากเลยหอมใบชะพลู